สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศการจับกลยุทธ์นะครับรวมไปถึงการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเย็นๆแบบนี้ในวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2557 ในรายการ Stop Loss ยังคงอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะเช่นเคยนะครับภาพรวมของบรรยากาศเส้นเด็กไทยในช่วงนี้ยังคงต้องตามต่อนะครับหลังจากในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงเห็นบรรยากาศตลาดหุ้นไทยมีการขยับปรับขึ้นเตรียมที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,550 ครับหลังจากที่ขึ้นไปแตะได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถยืนเหนือ 1,550 ได้วันนี้เริ่มแรกวันจันทร์ 18 สิงหาคมยังคงเห็นการพยายามขึ้นไปทดสอบด้านบนแน่นอนว่าสามารถขึ้นไปทดสอบได้อีกเช่นเคยนะครับทะลุ breakout 1,550 ไปได้แต่ว่าดูจากภาพของการขึ้นไปยืนเหนือ 1,550 นั้นจะยังไม่สามารถทำได้นะครับภาพรวมของดัชนีจึงเห็นการปรับลดระดับลงมาวันนี้เกือบตลอดทั้งวันแน่นอนเกาะอยู่ที่ระดับอยู่ที่ประมาณ 1,540 กว่าฉะนั้นบรรยากาศในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ยังคงเห็นการปรับลดลงเรื่อยๆแม้ว่าจะมีการปรับลดลงค่อนข้างแรงในช่วงท้ายตลาดสักประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับยังคงส่งผลให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังคงอยู่ในแดนลบล่าสุดนะครับวันนี้เซ็นเด็กไทยยืนอยู่ที่ 1,543.34 ครับปรับลดลงมา 3.28 จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้เฉลี่ยแล้วน้อยลงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 37,000 กว่าล้านบาทครับไปดู5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างนะครับสำหรับ5อันดับหลักทรัพย์ที่วันนี้มีการซื้อขายสูงสุดนะครับดูเหมือนว่าการปรับขยับขึ้นมาของกลุ่มสื่อสารจะยังคงขยับขึ้นมาเรื่อยๆแม้ว่าตัวที่นำตลาดมาวันนี้จะยังคงเป็นแจ๊สหลังจากที่ราคายังคงถูกกดและเทขายออกมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดวันนี้ราคาลดลงมาประมาณ 25 สตางค์ยืนอยู่ที่6บาท30ครับในขณะที่ InTouch วันนี้ก็ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันครับ25 สตางค์ราคาล่าสุดอยู่ที่71บาท50 สตางค์ครับ ส่วนอันดับ 3 และอันดับ 4 นะครับดูเหมือนว่าจะได้รับอานิสงส์จากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะการประชุมกพช.นะครับที่ออกเรื่องของมาตรการนะครับตัวใหม่ที่ออกมาส่งผลให้นะครับภาพรวมของแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าฉบับใหม่หรือ PDP ในปีฉบับ 2015 ที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลให้ภาพรวมของ 2 บริษัทนี้ที่ดูเหมือนจะว่าได้รับอานิสงส์นะครับเพราะว่าทำเกี่ยวกับพลังงานทดแทนส่งผลให้ราคาปรับขยับขึ้นมานะครับรอบนี้วันนี้ตัวของซูเปอร์นะครับบวกขึ้นมาถึง 1 บาทยืนอยู่ที่ 9 บาทวันนี้บวกขึ้นมาสูงถึง 12% ครับในขณะที่เดมโก้วันนี้บวกขึ้นมา 50 สตางค์ล่าสุดราคายืนอยู่ที่ 12 บาท80 สตางค์ส่วนตัวสุดท้ายครับ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์วันนี้ก็ขยับขึ้นมาเช่นเดียวกันครับล่าสุดขยับขึ้นมา 50 สตางค์ยืนอยู่ที่ 187 บาท 50 สตางค์ครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับหลังจากที่ช่วงเช้ายังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงบ้างในภาพรวมนะครับดูเหมือนว่าช่วงท้ายตลาดบรรยากาศการปิดตลาดแบบนี้ในภูมิภาคเอเชียยังคงส่งผลให้เห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นบางตลาดได้นะครับวันนี้เห็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นดูเหมือนจะมีแค่นิกเกอินะครับหลังจากที่ช่วงเช้ามีการสวิงแล้วก็ปรับลดลงมาบ้างนะครับแต่ว่าบรรยากาศท้ายตลาดวันนี้บวกขึ้นได้ 4.26 จุดครับ Straits Times สิงคโปร์วันนี้ลดลงมา 11 จุดฮั่งเซ็งฮ่องกงลงมา 52 จุดตลาดหุ้นไต้หวันลงมา 65 จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียวันนี้บวกขึ้นมา 7 จุดนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้ลดลงไป 1 จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปิดลงไปที่ 10 จุดพอดีครับ ฉะนั้นบรรยากาศตลาดหุ้นไทยที่เริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นไปมีการประเมินเอาไว้ว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีการ break out ขึ้นไปยืน 1,550 ได้เราก็เห็นการปรับขยับขึ้นไปแล้วแต่ว่าหลังจากนี้นะครับภาพรวมของเซ็ตอินเด็กไทยจะยังสามารถไปต่อได้ในมุมมองตอนนี้หรือไม่ sentiment ของตลาดหุ้นยังคงเป็นบวกหรือเปล่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจครับสวัสดีครับคุณกิตพลครับ สวัสดีครับ คุณกิตพลสวัสดีครับ เดี๋ยวรอให้ทางทีมงานต่อสายกันสักครู่นะครับสายของคุณกิตพลอาจจะหลุดไปแต่ว่าแน่นอนปัจจัยวันนี้ที่หลายคนยังคงต้องจับตาดูอยู่นะครับสำหรับปัจจัยต่างๆวันนี้มีเรื่องของคสช.ครับมีการชี้แจงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายนะครับปี 2558 อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงแล้วก็คาดการเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าความเป็นไปได้ของการเสนอในครั้งนี้จะส่งผลให้หุ้นหลากหลายตัวจะมีการปรับขยับขึ้นบางตัวอาจจะมีการรับข่าวไปแล้วบ้างแต่ว่าภาพรวมในช่วงนี้ยังคงต้องตามต่อในเรื่องของตลาดหุ้นอย่างไรบ้างกลับเข้ามาอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับคุณกิตพลอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมุมมองตอนนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยปรับขยับขึ้นไป break out ในช่วงเช้าที่ผ่านมา 1,550 ไปแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถยืนได้โอกาสที่สัปดาห์นี้จะเห็นการปรับขยับขึ้นไปแล้วยืนเหนือ 1,550 ได้ยังเป็นไปได้อยู่ไหมครับ
ยังเป็นไปได้ครับ แต่ว่าที่
เอาละครับสายอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าภาพรวมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ยังคงต้องตามเรื่องของปัจจัยงบประมาณรายจ่ายปี 2558 นะครับเพราะว่าวันนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือทางคสช.มีการออกมาชี้แจงและก็ระบุนะครับว่าแม้ว่าจะมีแผนออกมาแล้วหลังจากนี้นะครับงบประมาณที่จะต้องมีการใช้จ่ายไปส่งให้ทุกกระทรวงทบวงกรมก็ตามนะครับแต่ว่าแต่ละกระทรวงทบวงกรมนั้นก็ต้องมีโรดแมพในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ด้วยเพื่อให้ติดตามในเรื่องของงบประมาณการใช้จ่ายได้ที่สำคัญจะต้องมีโรดแมพเป็นของตัวเองนะครับในแต่ละกระทรวงทบวงกรมในทุกๆ3เดือนจะได้ทราบว่าตอนนี้สามารถทำอะไรไปแล้วได้บ้างนะครับ กลับเข้ามาอยู่ในสายแล้วนะครับคุณกิตพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับคุณกิจพลครับ
ครับก็เมื่อกี้ต่อนะฮะก็คือ
ครับ
อาจจะตอบยากสักนิดหนึ่งว่าจะเป็นในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับแต่เราให้น้ำหนักในทางที่จะมีโอกาสแกว่งตัวขึ้นเพียงแต่ว่าการที่มันยังทดสอบแล้วยังไม่ผ่าน 1,550 ขึ้นไปได้ก็ทำให้ตลาดมีโอกาสจะแกว่งตัวครับในโซนประมาณ 1,535 นะครับจนถึงกระทั่งถึง 1,550 ซึ่งวันนี้ก็ลงมาถึง 1,540 หย่อนๆไปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคงจะอยู่ตรงนี้บ้างครับแต่ว่าเราคิดว่าไม่ได้น่ากลัวก็ยังมีโมเมนตัมในการเก็งกำไรที่เป็นบวกในหุ้นหลายๆตัวแล้วมีประเด็นก็คือ downside ในช่วงสั้นเนี่ยน่าที่จะไม่ได้เยอะอะไรเพียงแต่ว่ารวบรวมกำลังสักนิดหนึ่งแล้วก็รอข่าวดีในการที่จะแกว่งขึ้นไปครับ
แสดงว่าถ้าดูจากตอนนี้ปัจจัยที่จะเป็นแรงขับสนับสนุนเป็นด้านบวกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นปัจจัยที่ในช่วงที่ผ่านมาเรารับรู้กันไปค่อนข้างจะหมดแล้วหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับก็ต้องเรียกว่า ข่าวร้ายไม่มีข่าวดีไม่ปรากฏในช่วงนี้นะครับเพราะว่าข่าวดีที่ใช้ในการดันตลาดขึ้นมาหลายข่าวก็รับรู้ไปในราคาแล้วทำให้ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ใหม่ในขณะที่ข่าวร้ายที่อัดตลาดลงจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องของ
ครับ ครับ
earning ซึ่ง ผิดหวังผิดคาดบ้างแต่โดยปกติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจะค่อนข้างไร้ด้วยเรื่องของ fund flow หรือเม็ดเงินซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง fund flow หนักๆนะครับเช่น ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของการซื้อหรือขายของต่างชาติอย่างชัดเจนเช่นเปลี่ยนทางไปเป็นขายวันละ
ครับ
2,000 ล้านอะไรเลยอย่างนี้เนี่ยตลาดก็จะเป็นลักษณะของแค่การทำกำไรแล้วก็จะเป็นการแกว่งธรรมดาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าโดยทิศทางใหญ่ก็ยังไม่ได้ดูน่ากังวลครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป เห็นในโซนที่มากกว่า 1,550 ถึง 1,560 ถึงประมาณใกล้ๆ 1,600 เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสในช่วงประมาณ1เดือนถึง2เดือนข้างหน้าเนี่ยครับเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในเมื่อ
ครับ
upside มันเหลือเป็นระดับที่ไม่ได้เยอะมากนักเนี่ยก็แปลว่าการขึ้นจะไม่ใช่ขึ้นอย่างยกแผงแต่จะเป็นการ
ครับ
selective ใน บางกลุ่มขึ้นไปครับแล้วก็จะมีการขายสลับบางกลุ่มลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้นักลงทุนก็คงจะต้องเป็นคนที่มีความเก๋าเกมแล้วก็ทันตลาดในระดับหนึ่งครับ
ครับฉะนั้นถ้าดูจากปัจจัยลักษณะแบบนี้ยังจะพอมีปัจจัยต่างประเทศที่พอกดดันได้ไหมครับในหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรายังคงเห็นปัจจัยต่างประเทศเข้ามากดดันบ้างเล็กน้อย
ปัจจัยเรื่องทหารการรบความไม่สงบทั้งหลายนี้จริงๆก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ใจคนหวั่นไหวแต่ว่ามีอิทธิพลจริงๆกับตลาดไม่ได้เยอะนะครับซึ่งถามว่าปัจจัยที่จะมีอิทธิพลต่อตลาดจริงๆนี่คงจะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
การประชุมของเฟดมากกว่านะครับในช่วงเดือนนี้จะมีอีเวนต์ของเฟดเนี่ยอยู่ในช่วงวันที่
ครับ
20 ที่จะมี รายงานการประชุมของเฟดเดือนที่แล้วนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยใน detail เนี่ยมีการ discuss ยังไงกันบ้างถึงเรื่อง exit strategy ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยว่าโทนจะเป็นยังไงจะมาเร็วมาช้านะครับแล้วก็จะมีการพูดจะมี
ครับ
statement ในช่วงของประมาณในช่วงปลายเดือนออกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คง2อีเวนต์เนี่ยซึ่งมาจากเฟดแล้วก็เป็นคนที่กำหนดทิศทาง
ครับ
fund flow โลกคงจะเป็น สถานการณ์หลักๆจริงๆที่กำหนดที่ทางตลาดครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าในช่วงนี้ถ้าใครที่เก็งกำไรหุ้นที่อยู่ในประเทศก็จะไม่ได้มีอิทธิพลกับประเด็นนั้นมามากนะครับแต่ใครที่เก็งกำไรหุ้นขนาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้จะอึดอัดสักนิดหนึ่งครับ
ครับแต่ว่าที่คุณกิตพลแนะนำไปลักษณะเป็น selective เป็นรายกลุ่มอาจจะมีการเทขายสลับกลุ่มหรือเป็นรายตัวในช่วงนี้มีประเมินเอาไว้ไหมครับสำหรับกลุ่มในช่วงนี้ที่ยังคงน่าสนใจหรือเป็นรายตัวครับ
ครับถ้ามาดูแล้วเนี่ยกลุ่มที่ตรงคนตอนนี้เนี่ยถ้าในกลุ่มที่ร้อนแรงที่สุดก็คงไม่มีกลุ่มไหนที่มากไปกว่ากลุ่มพลังงานทดแทนนะครับแต่ก็จะเห็นว่ากลุ่มพลังงานทดแทนเองเราก็จะเห็นการ
ครับ
move ในเรื่องของการเล่นเหมือนกันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะไปอยู่ในลักษณะของตัวพลังงานทดแทนที่ มีโครงการในมือเยอะๆนะครับแล้วก็มองการเติบโตในอนาคตเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
น้ำหนักการเก็งกำไรก็มาอย่างกลุ่มพลังงานทดแทนที่ยังปรับขึ้นไม่ได้เยอะมากหรือว่าจริงๆแล้ว มี story ในการที่จะโตต่อจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการขยาย ให้ขอ license ได้นะครับหรือว่ามีการเพิ่มกำลังเพิ่มตัวของด้าน800
ครับ
เมกะวัตต์มาในตัวพวกโซล่าชุมชนและพวกนี้เนี่ยก็เลยจะเห็นว่าน้ำหนักไปอยู่ในเรื่องของตัวคนที่เป็น contractor มากกว่าเพราะว่าต้องบอกว่า
อืม ครับ
หลายๆคนที่เป็น developer พวกนี้เนี่ยการที่จะทำโซล่าได้บางทีมันต้องมีเงินทุนนะครับซึ่งถามว่าหลายคนถ้าจะทำจริงๆขึ้นมาอาจจะมีความเสี่ยงการต้อง
ครับ
financing ต้องหาเงินมาเพิ่มทุนหรือเปล่าก็เลยทำให้ตัวของข้างกลุ่มที่เป็นพวกผู้รับเหมาเนี่ยขึ้นได้ดีกว่าเราถึงเห็นโซล่าตัวเดมโก้ตัวกันกุลเนี่ยปรับตัวขึ้นมาก็ได้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าตรงพวกนี้ยังมีโมเมนตัมในการเก็งกำไรต่อได้เพียงแต่ว่าก็ต้องเป็นนักลงทุนที่สามารถที่จะ
ครับ
take profit เองได้ cut loss เองเป็นนะครับไม่งั้นจริงๆถ้าเป็นนักลงทุนที่ไม่ตามตลาดเนี่ยความเหวี่ยงหุ้นพวกนี้ซึ่งวันนี้หลายตัว move ในระดับประมาณ 10% 5% เนี่ยเป็นระดับที่มากเกินกว่าที่นักลงทุนหลายคนที่ไม่ได้ตามตลาดจะสามารถรับความเสี่ยงได้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่ตามตลาดไม่ได้ครับ
ครับขนาดในที่มุมมองสำหรับคนที่เป็นฝ่ายผลิตเองล่ะครับอันนี้ถ้ามีใครที่มีอยู่ในมือหรือว่ายังถือหุ้นไว้อยู่อันนี้ลักษณะในเรื่องของการวางกลยุทธ์ยังไงดีครับ
ผมคิดว่าต้องไปดูเป็นหลายตัวนะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยถามว่าตอนนี้เนี่ยคนที่มีทั้งบริษัทเนี่ยทำให้อีก6ปีเนี่ยให้ก็ยังเสร็จไม่หมดเลยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่มีก็อาจจะมีศักยภาพในการที่จะรับงานใหม่เพิ่มไม่ได้เยอะมากนะหรือไม่ได้มีผลเพิ่มต่อตัวคนด้าน
ครับ ครับ ครับ
target price เท่าไหร่แต่ว่า
อืม
คนที่ทำโครงการพวกนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วอย่าง SPCG เนี่ยอาจจะน่าสนใจว่า
ครับ
วันนี้มีกำลังคนพร้อมมีศักยภาพพร้อมถ้ามีโครงการใหม่ๆเข้ามาก็สามารถที่จะไป participate ได้ก็เป็นตัวที่เราคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจครับแล้วก็จะเริ่มจ่ายปันผลในช่วงของปลายปีนี้เป็นก็จะเริ่มมีการจ่ายปันผลด้วยครับก็น่าจะเป็นตัวนึงที่มียิวอย่างน้อยการันตีที่ไม่ต่ำกว่า 4% ต่อปี
สำหรับในกลุ่มนี้นะครับ
ครับใช่ครับก็ทีนี้สำหรับว่าถ้าเป็นตัวหุ้นแนะนำเนี่ยตรงนี้เรามาดูแล้วก็อยากจะให้โฟกัสในเรื่องของตัว
ครับ
เรื่องของตัวความไม่แพงของหุ้นนะครับว่าตัวที่ถ้าดูแล้วเนี่ยตัวที่ยังคงไม่ค่อยแพงในเชิงของตรงด้าน
ครับ
PE เนี่ยถ้ามาดู property ก็เป็นกลุ่มที่ดูน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
property เนี่ย ที่เด่นๆ3ตัวของปีนี้จะแล้วก็ถึงปีหน้าจะเป็นศุภาลัย AP แล้วก็ SC Asset นะครับซึ่งพวกนี้จะมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีมี backlog ที่แน่นทำให้PE ปีนี้และปีหน้าต่ำ10ทั้ง3ตัวเลยนะครับแต่ว่าถ้ามาดูแล้วตัวที่ยังขึ้นน้อยแล้วก็ถูกประเด็นการเมืองกดดันในช่วงที่ผ่านมาเราคิดว่าเป็น
ครับ
SC Asset นะครับก็ทำให้เราคิดว่าเป็นตัวที่ดูน่าสนใจแล้วจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมากำลังซื้อที่มันกระทบเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มระดับกลางถึงล่างแต่ว่าเป้าหมายของ SC Asset ที่จับลูกค้าในกลุ่มระดับบนทำให้ไม่ได้มีผลกระทบกับรายได้ตรงนี้นะครับเราก็เลยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดูน่าสนใจแล้วก็มีโมเมนตัมในครึ่งปีหลังที่ดีขึ้นครับ
ครับถ้าเทียบกันกับค่าเฉลี่ยของบริษัทในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ถือว่า3ตัวนี้ยังคงน่าสนใจนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวอื่นนี่หลายตัวจะขึ้นไปแตะ PE มากกว่า10เท่าแล้วนะครับแต่ว่า3ตัวนี้จะอยู่ใน
อืม
PE ที่ต่ำ10เท่าทั้งปีนี้และปีหน้าครับ
ครับสำหรับในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับและหลังจากนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่คุณกิตพลบอกไปว่ายังค่อนข้างอึดอัดอย่างกลุ่มของแบงก์ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมฮะ
น่าสนใจแต่ว่าลักษณะของแบงก์ในเมื่อเราเห็นว่าดัชนีมันมีอัพไซด์ในระดับที่ประมาณแค่เรียกว่า 40-50 จุดถ้ามองในแง่ดีแล้วกันนะครับว่าประมาณนั้นเนี่ยก็แปลว่าถ้าทุกตัวขึ้นพร้อมกันตัวละ
ครับ
2-3% เนี่ยทีเดียวก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้เราซื้อไล่ไม่ได้เราจะต้องต่อราคาสักหนึ่งครับเพราะฉะนั้นก็ลักษณะของการเล่นหุ้นใหญ่ในช่วงนี้จะเป็นการซื้อแนวรับครับเพราะว่า
ครับ
โดยภาพของตัวนี้เนี่ยหลายตัวจะเห็นการกดลงเพื่อสร้างโมเมนตัมในเชิงบวกเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นหุ้นตัวใหญ่ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องซื้อในจังหวะเวลาที่ไม่ชินนิดนึงเพราะหลายคนชอบซื้อหุ้นตอนเขียวๆก็ต้องบอกว่า
ครับ
ตัวหุ้นใหญ่คงต้องซื้อแนวรับครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณกิตพลครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแล้วครับนี่ก็เป็นมุมมองนะครับคำแนะนำในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับยังคงมุมมองแนะนำมาไว้นะครับในช่วงนี้น้ำหนักของเรื่องของการลงทุนการปรับขึ้นปรับลงของตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ระดับจะอยู่ที่ประมาณ 1,535 ถึง 1,550 นะครับอาจจะมีการหล่นลงมาทดสอบ 1,540 ได้ในขณะที่ภาพของการจะขยับขึ้นไปนะครับช่วงแคบที่ถ้าประเมินเอาไว้จนกว่าจะถึงช่วงประมาณสิ้นปีที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับดาวไซด์ถึงในช่วงสั้นๆนี้ประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 1,560 ถึง 1,600 ยังมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าการขยับขึ้นไปหลังจากที่ช่วงระยะในตอนนี้ที่จะเหลือน้อยลงเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขยับปรับขึ้นไปนะครับส่วนถ้าประเมินในกลุ่มในช่วงที่ผ่านมาที่ยังคงน่าสนใจดูเหมือนจะเป็นกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับที่ร้อนแรงราคาปรับขยับขึ้นแต่จะเป็นส่วนของที่รับเหมามากกว่านะครับมากกว่าในส่วนที่เป็นการรับผลิตครับในขณะที่ถ้าดูกลุ่มของ property เองที่ คุณกิจพลแนะนำไปนะครับที่ยังคงน่าสนใจถ้าเทียบกับในเรื่องของมูลค่าหุ้นหรือ PE ตอนนี้แนะนำไว้ถึง 3 ตัวนะครับที่เด่นๆก็มีศุภาลัย AP รวมถึง SC Asset นะครับซึ่ง 3 ตัวนี้ถ้าเทียบกับ PE แล้วถือว่ายังเป็น PE ที่มีมูลค่าต่ำกว่า 10 เท่านะครับซึ่งก็นี่ก็คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินครับ